Goals นะคะ เป้าหมายหลายเป้าหมายด้วยนะ เติม s ตลอดเลยคำนี้นะคะ goal ถ้าอันเดียวเนาะก็เป็นตัว L เสียง L นะคะ goal พอเติม s เข้าไปออกเสียง Z นะคะ สั่น สั่นลำคอนิดนึง goals อันนี้จะเป็นเสียง Z แต่ว่าเขียนด้วยตัว S นะ แต่ออกเสียง Z นะคะ goals. When I got pregnant with Chase and quit drinking, drugging and purging นะคะ ตอนที่ฉันตั้งท้องให้กับเอ่อ Chase เนี่ย ก็คือตั้งท้องน้อง Chase นะคะ ฉันก็เลิกดื่มเหล้า คือตอนแรกเขาเป็นคนติดยา ไอ้ติดเหล้าติด ไม่ได้ติดยา เออ ก็ติดยาด้วยแหละ ติดเหล้าติดยานะคะ quit drink เอ่อ เลิกดื่มเหล้า แล้วก็เลิกใช้ยาด้วย and purging แล้วก็เลิกทำตัว เลิกทำให้ตัวเองอาเจียนนะคะ คือชอบล้วงคออ้วกอะ I thought it might be my last chance to stop being bad and start being good. ฉันนึกว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันจะที่ฉันจะหยุดทำตัวแย่ๆ แล้วก็เริ่มเริ่มทำตัวดีๆ สักทีนะคะ I married Chase's father and I learned to cook and clean and fake orgasms. <laughs> ฉันเนี่ยแต่งงานกับพ่อของเชส เรียนรู้ที่จะทำอาหาร แล้วก็เรียนรู้ที่จะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เรียนรู้ที่จะอืมแกล้งทำเป็นถึงจุดสุดยอดอ่า fake orgasms นะคะ ก็คือเวลามีอะไรกันเนี่ยเขาเขาเขาไม่สุดอะแต่เขาต้องแกล้งทำนะคะ I was a good wife. ฉันเคยเป็นภรรยาที่ดีมากนะคะ I had three babies and put all their needs so far ahead of my own that I forgot I had needs at all. เอ่อฉันมีลูกทารกสามคนนะคะ แล้วก็เอาความต้องการของพวกเขาสามคนเนี่ยมาก่อนเสมอมาก่อนของตัวเอง จนฉันลืมไปแล้วว่าฉันมีความต้องการอะไรหรือเปล่า I was a good mom. ฉันเนี่ยเคยเป็นแม่ที่ดีเลย I started going to church and learned to fear God and not ask too many questions of folks who claimed to represent God. ฉันเนี่ยก็ได้เริ่มไปที่โบสถ์นะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะกลัวพระเจ้านะคะ แล้วก็ไม่กล้าถามคำถามกับคนที่เขาเคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของพระเจ้า I was a good Christian. ฉันเนี่ยเป็นชาวคริสต์ที่ดีเลยนะ I watched beauty trends carefully. แล้วก็ติดตามเทรนด์แฟชั่นความงามอย่างตั้งใจด้วยนะ And I dyed my hair and paid to get poison injected into my forehead so I wouldn't look too tired from all the effort it takes to be good at beauty. แล้วฉันก็ย้อมผม ย้อมสีผม แล้วก็จ่ายเงินให้คนเนี่ย เอายาพิษฉีดเข้าไปในหน้าผากของฉันเขาน่าจะหมายถึงโบท็อกหรือเปล่านะ <laughs> So I wouldn't look too tired เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ดูเหนื่อยเกินไปจากความพยายามทั้งหลายที่ที่ที่ต้องที่ต้องสวยอะ่ะ เออ ที่ต้องแบบดูแลตัวเองเก่งอะไรเงี้ย เออ good at beauty นะคะ ชอบชอบวิธีที่เขา มันเป็นมันเป็นภาษาที่ไม่รู้จะเอาภาษาไทยอะไรมาแปลนะเนี่ยเนี่ยคำว่า all the effort it takes to be good at beauty คือความพยายามทั้งหลายที่ที่เราต้องใช้เพื่อที่เราจะเก่งในเรื่องความงาม be good at beauty นะคะ I started writing and released bestsellers and spoke to sold out audiences all over the country. แล้วฉันก็เริ่มเขียนหนังสือ แล้วก็ได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือ bestseller นะคะ ซึ่งแล้วก็ขึ้นพูดต่อหน้าผู้ฟังทั่วประเทศที่ซื้อตั๋วจนหมดทั่วประเทศเลยนะ sold out audiences นะคะ A woman isn't allowed to do well unless she also does good. เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้ประสบความสำเร็จนะคะ to do well เว้นเสียแต่ว่าเอ่อเธอถ้าเธอเว้นเสียแต่ว่า if not ถ้าเธอไม่ได้แบบทำตัวดีอยู่แล้วอะคือคือคือเธอต้อง she has to do good in order to do well คือคือชอบใช้ชอบที่เขาใช้สำนวนนี้มากเลยอะ A woman isn't allowed to do well. Well ก็แปลว่าดีนะคะ unless แปลว่าเว้นเสียแต่ว่าหรือ if not นั่นเอง she also does good คือต้องดีไปหมดอะคือเป็นผู้หญิงแสนดี แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะคะ So I became a do-gooder for the world. ดังนั้นฉันก็เลยอยากเป็นผู้ที่เป็น do-gooder อะเป็นผู้ทำความดีให้กับโลกใบนี้นะคะ I raised a tens of millions of dollars for people who were hurting, and I lost a decade of sleep writing back to strangers. ฉันเนี่ยระดมทุนได้แบบว่าเป็นหลายสิบล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อเอ่อ for people who were hurting เพื่อเพื่อเอาไปให้คนที่แบบถูกทำร้ายอะไรเงี้ย แล้วฉันก็เสียเวลานอนไปไปเป็นทศวรรษสำหรับการตอบจดหมายให้กับคนแปลกหน้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักเขียนไงก็จะมีคนเขียนจดหมายมาหาเขาเยอะ You are a good woman, Glennon, they said. คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลย Glennon ใครๆก็บอกอย่างนั้นกันนะคะ I was I was so good. ใช่ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคน ฉันเคยเป็นคนดีมากเลย จะสังเกตว่าเขาใช้ past tense หมดเลยนะคะ ใช้ในรูปอดีตหมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีคำว่าเคยอยู่เสมอ ใช่ ฉันเคย ฉันเคยเป็นคนดี I was so exhausted, anxious and lost. ฉันเนี่ยเหนื่อยมากอะเหนื่อยแบบ exhausted เนี่ยยิ่งกว่าคำว่า tired นะคะ tired คือเหนื่อยปกติ exhausted คือล้า ล้าไม่ไหวแล้วนะคะ anxious วิตกกังวล แล้วก็หลงทาง lost นะคะ I assumed that was because I wasn't good enough yet. ฉันก็เลยสันนิษฐานว่าน่าที่ฉันเหนื่อยน่าจะเป็นเพราะว่าฉันยังดีไม่พอ I just had to try a little harder. ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องพยายามมากขึ้นอีกหน่อย เออ <laughs> ต้องพยายามเพิ่มอีกสักหน่อยละกัน My husband's infidelity was a jagged gift.
ความไม่ซื่อสัตย์ของสามีก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าสามีของเขาเนี่ยเอ่อนอกใจนะคะ นอกใจมีอะไรกับผู้หญิงอีกมากมายหลายคนน่ะ ความไม่ซื่อสัตย์ของสามีฉันเนี่ยเป็นเหมือนของขวัญที่แหลมคมจนบาดมือนะคะ A jagged gift because it forced me to see that being a good wife wasn't enough to keep my marriage together. ซึ่งเพราะว่ามันบังคับให้ฉันได้เห็นว่าคือการนอกใจของสามีทำให้ฉันเห็นว่าการเป็นภรรยาที่ดีมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตคู่แต่งชีวิตคู่เนี่ยมันราบรื่นนะคะ Being a good mother wasn't enough to keep my kids from pain. แล้วการเป็นแม่ที่ดีก็ไม่พอที่จะที่จะปกป้องลูกจากความเจ็บปวดด้วย Being a good world saver wasn't enough to save my own world. แล้วการเป็นผู้กอบกู้โลกเนี่ยเป็น world saver เนี่ยก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ คือช่วยโลกได้แต่ช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะคะ Being bad had almost killed me, but so had being good. คือการเป็นคนทำตัวแย่ๆเนี่ย การทำตัวแย่ๆเนี่ยมันเกือบจะเกือบจะฆ่าฉัน เพราะว่าติดเหล้าติดยาอะไรเงี้ยนะคะ แต่การเป็นคนดีก็เกือบจะฆ่าฉันด้วยเหมือนกัน I was talking to a dear friend around that time, she said. ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ช่วงนั้นได้คุยกับเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเอ่อ G ก็คือชื่อย่อของ Glennon นะคะ G remember that amazing Steinbeck quote? จำคำพูดที่บาดใจของ Steinbeck ได้ไหมนะคะ And now that you don't have to be perfect, you can be good. เขาบอกว่าตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแล้ว คือ you don't have to be perfect, you can be good. คุณก็ทำตัวดีได้ แบบ good versus perfect ระหว่างดีกับ perfect อะ I've kept it on my desk for years. I looked at it last night and thought คือฉันเก็บคำพูดเก็บโค้ดอันเนี้ยเอาไว้ใต้โต๊ะเอาไว้ที่โต๊ะทำงานอยู่หลายปีนะคะ แล้วตอนเนี้ยฉันก็คืนก่อนเนี่ยคืนคืนก่อนเนี่ยเมื่อคืนฉันก็ฉันก็อ่านมันแล้วก็แล้วก็นึกกับตัวเอง I'm tired of being good. I'm so tired. ว่าฉันเหนื่อยกับการเป็นกับการทำตัวดีเหลือเกินน่ะเออเหนื่อยมากเลย Let's change it to เราเปลี่ยนโค้ดนี้ให้เป็น And now that we don't have to be good, we can be free. เออตอนนี้เราไม่ต้องทำตัวดีแล้ว เราก็เป็นอิสระได้ คือจากว่าจากโค้ดที่บอกว่า you don't have to be perfect, you can be good.
กลายมาเป็นว่า and now that we don't have to be good we can be free คือไม่ต้องดีด้วย แต่ว่าเป็นอิสระนะคะ ว้าว ดีมากเลยอ่ะ อันนี้มันเป็นบทชื่อเป้าหมายนะคะ ว่าเธอว่าเธอก็เล่าให้ฟังไงว่าตอนแรกเป้าหมายเธอคือการแบบทำตัวแย่ แล้วก็กลับมาทำตัวดี ดีจนแบบสำประสบดูประสบความสำเร็จไปทุกอย่างจนสุดท้ายมันมันเหนื่อยทั้งคู่เลยอะทั้งดีทั้งเลวอะเหนื่อยทั้งคู่เลย มันก็เลยสุดท้ายเขาเจอคำตอบว่ามันต้องเป็นอิสระนะคะ เออ <laughs> อันนี้คือข้อสรุปจากจากจากผู้เขียนนะคะ อืม ว่าเป็นอะไรก็เป็นเถอะ แต่ขอให้เป็นอิสระเถอะ